จริงๆแล้วเนี่ยต้องเข้าใจว่าบ้านดอยช้างเนี่ยเราทำกาแฟมาน่าจะเป็นรุ่นแรกของคนปลูกกาแฟในประเทศไทย หลังจากที่ในหลวงทรงมีพระดำรัสในเรื่องของเปลี่ยนฝิ่น ให้เป็นพืชเศรษฐกิจเปลี่ยนเป็นกาแฟ หลังจากนั้นก็คือ YayoFarm เนี่ยเราเติบโตมากับเกษตรกรที่ปลูกกาแฟ เราเริ่มเป็นคนปลูกกาแฟก่อน แล้วหลังจากนั้น รุ่นพ่อแม่เราก็ขายกาแฟ แล้วเราก็มาต่อยอดธุรกิจกาแฟของครอบครัวของชุมชนที่นี่ จริงๆก็คือ character ของเราก็คือเราเป็นพี่น้องชนเผ่า เราก็อยากจะให้กลิ่นอายของวัฒนธรรมชนเผ่าเนี่ยมันอยู่ในร้านกาแฟ มันอยู่ในวิถีชีวิต มันอยู่ในกลิ่นอายของกาแฟทุกๆแก้ว เราก็เลยโทนที่เราแต่งร้านนะฮะก็จะใช้วัตถุดิบธรรมชาติ เช่นหญ้าคา ไม้ไผ่ ไม้ที่มันอยู่ในพื้นที่ เพื่อจะให้มันเข้ากับธรรมชาติมากที่สุด แต่ขณะเดียวกันก็ไม่ให้ธรรมชาติมันถูกตัดไปกับสิ่งก่อสร้างที่มันหนักไป ตั้งแต่แรกเนี่ยคือพี่ตั้งใจที่จะทำเป็นศูนย์การเรียนรู้เรื่องของกาแฟ เพราะฉะนั้นถ้าคุณมาที่เนี่ยในย่านหนึ่งเราเป็นศูนย์การเรียนรู้เรื่องของกาแฟ ตั้งแต่ประวัติของกาแฟว่ามายังไงนะ แล้วก็สายพันธุ์มีอะไรบ้าง ต้องปลูกอย่างไร หลังจากปลูกคุณต้องดูแลต้นกล้าอย่างไร ดูแลต้นไม้อย่างไร ก็คือต้นกาแฟนะฮะจนสุดท้ายมันเก็บเสร็จปุ๊บเราก็จะมาเรื่องของการ process ก็ process โดยทั่วไปก็จะมี 3 รูปแบบก็มี fully wash semi wash แล้วก็มี natural ก็ 3 ตัว คนที่ไม่ได้สนใจเรื่องการ process หรือการแปรรูปคุณอยากจะเรียนเรื่องของ basic barista ที่นี่เราก็สอน basic barista เพราะนั้นน้องๆ barista ที่อยู่หลังอยู่ที่ร้านเราเนี่ยทุกสาขาเนี่ยจะเป็นพี่น้องชาติพันธุ์ทั้งหมด และก็เป็นน้องๆที่อยู่ในหมู่บ้านนี้อย่างเช่นวันนี้เสาร์อาทิตย์ก็จะมีน้องๆที่เรียนม.2 ม.3 มาช่วยงานฝึกอาชีพฝึกทักษะให้กับเขา เขาจะได้รู้ว่าไอ้ กาแฟที่พ่อฉันปลูกไอ้กาแฟที่ฉันไปเก็บ เขาดื่มกันทำอย่างไร รสชาติเป็นยังไง เราต้องให้เขาได้รู้สึกผูกพันและรู้สึกดีกับสิ่งที่เขาทำจริงๆแล้วเนี่ยสาขาของ YayoFarm เนี่ยวัตถุประสงค์หลักเราไม่ได้ต้องการที่จะทำ branding แต่เราต้องการที่จะทำวัตถุดิบที่นี่ให้ดี เพราะฉะนั้นหลายสาขาก็อาจจะมีเราอาจจะมี YaYo Coffee Base ที่เชียงราย เรามีเดอะ BC2 และก็ YayoFarm ก็คือส่วนตัวก็มี 3 ที่ แต่ว่าเราเน้นขายกาแฟกะลา กับกาแฟสารให้กับกลุ่มคนที่มีร้าน roasting มีโรงคั่ว มีร้านกาแฟอยู่แล้วนะครับแล้วก็อยากจะขายในเรื่องของ Product ส่วนนี้เป็นส่วนใหญ่ แล้วก็มีอีกหลายๆ สาขาหลายๆ แบรนด์ที่เขาใช้เมล็ดกาแฟที่เป็นแหล่งปลูกจากกาแฟดอยช้าง YayoFarm เราเนี่ยจริงๆพื้นที่ของเราเนี่ยเรามีแค่ประมาณ20 กว่าไร่
ค่ะ
จะเป็นศูนย์การเรียนรู้เรื่องของการดูแลสายพันธุ์การเพาะพันธุ์สายพันธุ์เป็นแปลงที่เป็นตัวอย่างว่าจะดูว่าเราจะให้ส่งเสริมเกษตรกรตัวไหนชนิดไหนที่มันดีรสชาติได้อันนี้คือเป็นของ YayoFarm แต่ว่าในความเป็นจริงของทั้งหมดของ YayoFarm เนี่ยเรามีสมาชิก ซึ่งคำว่าสมาชิกก็คือพี่น้องคนที่ปลูกกาแฟในหมู่บ้าน area ดอยช้างนี่แหละทุกคนก็จะมีสวนของตัวเอง
ค่ะ
แล้วเอามาส่งให้กับเราเราก็มีหน้าที่แปรรูป ก็เป็นเรามีเครื่องจักรที่จะแปรรูปแต่ว่าการแปรรูปของเราก็มีหลายหลายช็อตตั้งแต่แปรรูปจากเมล็ดสดเป็นเมล็ดเชอรี่นะเขาเรียกว่าเม็ดสดก็คือสีแดงสุดเขาเรียกว่าเป็นเมล็ดเชอรี่แปรรูปเป็นเมล็ดกะลาแล้วก็ตากแห้งแล้วก็ขายเมล็ดกะลาให้กับกลุ่มคนที่สนใจเมล็ดกะลาไปแต่ถั่วที่เหลือแล้วก็เอากะลาเนี่ยเอาไปสีเป็นข้าวสารเขาเรียกว่าเป็นสีสาร
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็คั่วขายเพราะฉะนั้นร้านที่ ไม่ได้มีเครื่องคั่ว ไม่ได้มีเครื่องสี ก็สามารถรับกาแฟของเราเนี่ยก็คือ
สามารถ
ไปต่อยอดในธุรกิจได้เลยเพราะฉะนั้นเรามีโรงงานที่เป็นโรงงานทั้งโรงงานแปรรูปกาแฟ แล้วก็โรงคั่วกาแฟของเราเองก็ทำ OEM ให้กับคนที่สนใจเรื่องกาแฟด้วย เราทำเป็นครอบครัวใหญ่จริงๆคำว่า YaYO เนี่ยมันหมายถึง ผู้ชายหรือถ้าพูดเท่ๆก็เป็นแบบสุภาพบุรุษทำไมคำว่าเราต้องใช้คำว่า YaYO character ของกาแฟแหล่งปลูกจากดอยช้างเนี่ยจะมี character ที่ชัดเจนมากที่มีความนุ่มนวลหอมกรุ่นแล้วก็ มีความหนักแน่นเพราะฉะนั้นเนี่ยความนุ่มนวลก็เป็นตระกูลถั่วคือ character ชัดๆของกาแฟสารของดอยช้างเนี่ยเป็นถั่วมีความนุ่มนวลแบบคาราเมลนะฮะแล้วก็หลังจากนั้นมีความกินแบบเข้มๆแบบ ช็อกโกแลต dark chocolate
ค่ะ
ซึ่งเป็น character เด่นของสายพันธุ์ที่ปลูกกาแฟในพื้นที่ของดอยช้างเพราะนั้นเราก็เลยเลือกใช้ว่าคำว่า
ค่ะ
YaYO ซึ่งเปรียบเสมือนกับ gentleman แต่ในคำว่า gentleman เนี่ยมากกว่ารสชาติกาแฟพี่ก็อยากให้ความหมายว่าความเป็น gentleman เนี่ยมันจะต้องมีความเป็นสุภาพบุรุษเนี่ยก็คือเรื่องของความแฟร์ความยุติธรรมอย่างนี้คุณต้องมีความยุติธรรมกับลูกเมียคุณอย่างน้อยคุณต้องมีความยุติธรรมกับครอบครัวคุณเพราะฉะนั้น
ค่ะ
การทำกาแฟของ YayoFarm เราให้ความสำคัญ3อย่างอย่างแรกก็คือเราให้ความยุติธรรมกับเกษตรกรเกษตรกรที่นี่คุณต้องได้ราคาที่ดีขณะเดียวกันคุณภาพชีวิตของคุณกับของครอบครัวคุณต้องดีด้วยไม่ใช่ว่าคุณทำกาแฟให้กับเราแต่ว่ากลับกลายว่าคุณอยู่ไม่ได้แฟร์ที่1ของ YayoFarm ก็คือเราแฟร์กับคนปลูกแฟร์ที่2เราแฟร์กับลูกค้าคนที่ชื่นชอบกาแฟนะครับก็ต้องได้กาแฟที่สะอาดต้องได้กาแฟที่มีคุณภาพส่วนสุดท้ายกาแฟแฟร์สำหรับสิ่งแวดล้อมและก็กับโลกของเรา
ค่ะ ค่ะ
ทุกวันนี้เรื่องของโลกภาวะโลกร้อนก็ดีอะไรก็ดีเนี่ยมันจะทำให้เราตระหนักว่าการปลูกกาแฟเท่ากับการปลูกป่า
ปลูกป่า
เพราะฉะนั้นดูจากวิวที่มาเนี่ยคือพื้นที่ดอยช้างทั้งหมดจะเป็นป่าสีเขียว
ค่ะ
หรือแม้กระทั่งตรงเนี้ยปลูกกาแฟต้องปลูกกับต้นไม้ ที่มันเป็นเฉดโกเพราะนั้นไม่ได้ปลูกแบบพืชเชิงเดี่ยวก็เลยอยากจะให้ถ้ามีโอกาสก็อยากให้ทุกคนที่ดื่มกาแฟหรือชื่นชอบกาแฟหันมาดื่มแล้วก็ช่วยกันซื้อเกษตรกรที่เป็นกาแฟของกาแฟไทยเกษตรกรไทยที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะยังหลายคนอาจจะไม่รู้จักดอยช้างที่ดอยช้างเนี่ยไม่ได้มีแค่ YayoFarm แต่เรามีหลายกาแฟมากที่หลายๆร้านมากหลายๆแพนหลายๆฟาร์มมากเลยเพราะว่าโดยประมาณ 99% ของคนดอยช้างเนี่ยปลูกกาแฟเป็นหลักหลายๆครอบครัวเราก็จะมีเป็นเหมือนแบบนี้เหมือน YayoFarm มีอีกหลายๆฟาร์มและหลายๆที่เรามีกลุ่มวิสาหกิจผู้แปรรูปกาแฟชากาแฟมีบ้านพักที่เป็นโฮมสเตย์มีบ้านพักที่เป็นคล้ายๆเป็นหลังเหมือนอาจจะบอกว่าเป็นรีสอร์ทก็ได้ เป็นเกสต์เฮาส์อะไรเงี้ยก็มีหลายๆที่แต่ว่าของ YayoFarm เองเราก็มีบ้านพักให้เพราะว่าจริงๆที่บอกตั้งแต่เบื้องต้นว่าที่เนี้ยพี่เปิดสอนคือถ้าใครสนใจเรื่องกาแฟเนี่ยคุณเข้ามาเป็นคอร์ส1 คืน 2 วันอย่างเงี้ยเรื่องเรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับกาแฟทั้งหมดถ้าที่สนใจเพราะนั้นเรามีบ้านพักรับรองให้ที่นี่เพราะนั้นก็อยากจะฝากให้กับคนที่อยากจะได้ธรรมชาติมาเสพธรรมชาติแนะนำให้มาที่ดอยช้างนะครับดอยช้างเรายังมีอีกหลายหลายร้านหลายแพน หลายๆวิสาหกิจที่ทำเกี่ยวกับกาแฟชามัคคาเดเมียอะโวคาโดพับ ผลไม้เมืองหนาวมีที่ดอยช้างหมดเลยแต่ถ้าคุณอยากจะได้ของดีราคาจับต้องได้เชิญมาที่ดอยช้างนะครับยินดีต้อนรับครับความประทับใจของที่นี่เนี่ย ตั้งแต่ผมกลับมาดีกว่าผมกลับมาชุมชนและผมกลับมาเริ่มทำกาแฟเริ่มเรียนรู้กาแฟสิ่งที่ผมประทับใจก็คือเรื่องของวิถีชีวิตเรื่องของความรักความเอ็นดูซึ่งกันและกันของคนในชุมชนตรงนี้ทั้งหมดที่เห็นเนี่ยเราเริ่มต้นจากคนไม่กี่คนแต่ได้แรงงานอย่างเช่นมุงหลังคาอย่างเงี้ยฮะเนี่ยชาวบ้านมาช่วยกันมุงเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่ผมเข้ามาอยู่ที่นั้นผมรู้สึกอบอุ่นเพราะว่าไอ้ที่ทำมาทั้งหมดผมไม่ได้ทำคนเดียวแต่กลายเป็นว่ามันคือความรู้สึกการร่วมไม้ร่วมมือรู้สึกใจที่เขาให้เรามาช่วยกันสร้างเพื่อมาสร้าง Product ด้วยกันเป็น YayoFarm อันนี้คือสิ่งที่ผมประทับใจมาก